สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำยุวชนสื่อสารการประกันภัย โรงเรียนสตรีปากพนัง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
พวกเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่เป็นปีแรกค่ะ
ต่อไปนี้พวกเราขอนำเสนอกิจกรรมการจัดการอบรม ความรู้ด้านการประกันภัย ให้แก่นักเรียนตามโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
หนึ่ง กิจกรรมอบรมความรู้ด้านการประกันภัยให้แก่นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยมีวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช และตัวแทนบริษัทประกันภัย มาให้ความรู้แก่นักเรียน โดยก่อนการอบรม มีการทดสอบความรู้ด้านการประกันภัย พบว่านักเรียนมีคะแนนผ่านการทดสอบร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม เมื่อเสร็จจากการอบรม มีการทดสอบความรู้หลังการอบรมอีกครั้ง พบว่านักเรียนมีคะแนนผ่านการทดสอบร้อยละ เก้าสิบสามจุดสองศูนย์ สอง โรงเรียนจัดกิจกรรมฐานความรู้การประกันภัยในโรงเรียน มีการจัดฐานกิจกรรมการเรียนรู้ ห้า ฐานได้แก่ ฐานที่ หนึ่ง การประกันภัยรถยนต์ โดยบมจ.วิริยะประกันภัย สาขานครศรีธรรมราช ฐานที่ สอง การวางแผนการออม ด้วยการประกันชีวิต โดยไทยฟ้านครศรีธรรมราช ฐานที่ สาม การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเบื้องต้น การปฐมพยาบาล ซี พี อาร์ โดยโรงพยาบาลนครินทร์ นครศรีธรรมราชฐานที่ สี่ รอบรู้กฎหมายและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัย โดยสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดี จังหวัดนครศรีธรรมราช สาขาปากพนัง ฐานที่ ห้า ประกันภัย พรบ และประกันภัย พี เอ โดยบมจ.เงินติดล้อ มีการเล่นเกมชิงรางวัล และมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตลอดทั้งวัน สาม สำรวจการจัดทำประกันภัยของครู และนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ โดยก่อนการอบรมพบว่ามีผู้ที่ไม่มีประกันภัยจำนวน สี่สิบ ราย และหลังการอบรมมีผู้สนใจทำประกันภัยเพิ่มเติมจำนวน สี่สิบ ราย สี่ จัดกิจกรรมและแหล่งเรียนรู้ด้านการประกันภัยที่หลากหลาย โดยมีกิจกรรมได้แก่ การให้ความรู้ในคาบระดับชั้น กิจกรรมเสียงตามสาย ป้ายนิเทศความรู้ด้านการประกันภัยหน้าห้องเรียน เป็นต้น ห้า แนวทางในการต่อยอดความยั่งยืนของกิจกรรม ส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยโดยมีนักเรียนแกนนำออกไปให้ความรู้ด้านการประกันภัย โดยเผยแพร่ให้กับชุมชนและสังคม เพื่อให้ทุกคนตระหนักและเห็นความสำคัญของการประกันภัยต่อไป
เป็นอย่างไรบ้างครับกับกิจกรรมของพวกเรา
ที่ทั้งให้ความรู้และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ